มาพอนะครับน้องวีต้ากับน้องอายมา สวัสดีจ้า นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์ทีนี้ <laughs> อะเด้งดึงเด้งดึง มีพี่น้องอีหลาน้อยมาวาดรูปนะครับผมกับน้องวีต้านะครับผม อันนั้นรูปอะไรคะ รูปหมูเด้งพี่น้อง นี่รูปหมูเด้งวสันพี่น้อง อันนี้หมูเด้งผู้หญิงอันนี้หมูเด้งผู้ชายโอ้ <laughs> กำลังวาดหมูเด้งพี่น้อง <laughs> เหมือนกันไหมคะลูก อันนี้เด้นี่แลบลิ้นบ่นี่ <laughs> นี่ครับผม น้องมีผมนำพี่น้อง นี่
เอาผมสีอะไร ฟ้า
สีเหลืองกำลังวาดหมูเด้งอยู่พี่น้อง นี่แหละครับผม เล่นเด้งดึงมาแล้ว มือแรงมาเด้งดึงกับอีหลาเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับผม ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผม หมื่นงานฟรีเบาๆหมื่นงานฟรีนะครับผมงานอยู่บ้านไผ่แม่นบ่ครับงานอยู่บ้านไผ่ขอนแก่นพี่น้องงานฟรีด้วยครับผมวันนี้ที่ตลาดนัดคลองถมศรีขอรภูมินะครับผมบัตรดังงานรอยเศร้าพี่น้อง มาพบๆกันนะครับผมกับน้องอาอายแล้วก็น้องวีต้านะครับผมคาราวานข้อมูลข้อมซืนนะครับผมกองทัพศิลปินแดนเซอร์ หมอลำเสียงหมูนพศกรเหนือทางมหอดแล้วพี่น้องคืนนี้นะครับผมบอกเลยว่ามวลแท้แน่นอนพี่น้อง มาเจอกับอีหลาเด้อครับผมเดี๋ยวบาเบิร์ดพาพี่น้องไปเบื้องหลังหานจะเข้าเด้อพี่น้องเด้ออีหลากำลังวาดรูปครับผมเจอกันนะครับ พี่จ๋ามาบอเบิร์ด <coughs> พี่โดนมาอยู่นะครับผมแต่ว่ามือแรงล่าเด้อพี่น้องธนาโดนล่าอยู่ครับผมมือแรงล่าเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งอาการอีกก่อนพี่น้อง อาการรอดูอาการนะครับผมพรุ่งนี้ถึงจะขึ้นนะครับผมวันนี้ธนาโดนลานะครับผมอาการยังบ่ค่อยดีปานใดเด้อพี่น้องครับผมเป็นกำลังใจให้ธนาโดนด้วยนะครับผมพี่น้องผู้ใดที่บ้านซื้อบัตรจองตั๋วกดลิงก์ด้านล่างนะครับผมตอนนี้ปักหมุดให้แล้วนะครับผมลิงก์ด้านล่างเลยพี่น้องเด้อกดนะครับผมบัตรราคา157 บาท live stream 2 วันนะครับผม live stream 2 มื้อเด้อพี่น้อง อันนี้บรรยากาศหลังเวทีพี่น้องมาหาน้องอายครับผม มาเด้อพี่น้องมาเลี้ยงบัตรหนางาน120 บาทแป๊บหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อบ่าวเบิร์ดขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับผม พี่น้องนะครับผมผู้ใดเข้ามาแล้วทักทายพี่น้องยามแรงเด้อครับผมสวัสดีจ้าบ่าวเบิร์ดไม่ดูจากกทมชัดเจนมากสวัสดีพี่น้องทั้งกทมเด้อครับผม ฝนตกบ่เนาะพี่น้อง ฝนตกบ่เนาะครับผม อยู่ เพลง ขออนุญาตพี่น้องแป๊บนึงนะครับผมขออนุญาตพี่น้องทางมันแป๊บนึงนะครับ สวัสดีครับมาแล้วนะครับผมไม่ตกครับผมเข้ากลุ่มแล้วครับเจอกันในกลุ่มนะครับผมสวัสดีแอดมินอยากฟังบาวเบิร์ดแอดมินร้องเพลงงานเขียนเรือบ้านน้องหอย มันลองมาเลยกันนะพี่เจนสวัสดีพี่เจนด้วยครับผม มันคืนวางในพี่เจน ยังก็ว่า น้องคนยังกับพี่เจนบาวเบิร์ดลืม <laughs> บาวเบิร์ดลืมเนื้อ งานแข่งเรือบ้านน้องหอย <laughs> อันนี้เป็นบรรยากาศหลังเวทีนะครับผมไต่ห่านเฮาพี่น้องแดนเซอร์กำลังแต่งหน้าแต่งตาอยู่ครับผม น้องๆแดนเซอร์แต่งหน้าแต่งตาอยู่พี่น้อง กำลังแต่งหน้านะครับผมเตรียมความพร้อมมือแรงผลงานการแสดงเต็มรูปแบบพี่น้องหาพาเด็ดขาดครับตลาดนัดคลองถมศรีขอรภูมินะครับผมอยู่หน้าร้านอีสานชาบูนะครับผมพี่น้องมาหาลูกหลานในพี่น้องเด้อสแกนจ่ายได้นะครับผมเงินสดกันเลยพี่น้อง บัตรราคา120 บาทเท่านั้นนะครับผมมาพอๆกันพี่น้องคุ้มตั้งแต่โชว์แรกจนฮอดโชว์สุดท้ายพี่น้อง120 บาทคุ้มหมดขึ้นพี่น้องเตยล่าสอดแจ้งเด้อพี่น้องเด้อคืนนี้มามวนมาจ่อยน้ำกันครับผมน้อง คนเกษตรวิสัย ไอ้พระนมไพรบ่ไกลกันจักกะหน่อย งานแข่งเรือบ้านน้องฮอย <laughs> แม่นบ่ผมลองถือบ่ครับผม ลองถือบ่เพลงนี้แม่บุญยิ่งเสี่ยวมาเตยได้พี่น้อง ในลำเลียงต่อก่อนทำนองขอนแก่นครับช่วงเตยแม่บุญยิ่งนะครับผมแกะเราพี่น้องแกะเพลงนี้แล้วนะครับผมน้องคนเกษตรวิสัย ไอ้พระนมไพรบ่ไกลกันจักกะหน่อย งานแข่งเรือบ้านน้องฮอย งานแข่งเรือบ้านน้องฮอย <laughs> นี่นะครับผม แม่บุญยิ่งเอาแล้วพี่น้องก่อนเตยนี่นะครับผมปีกายนี่เพื่อนเตยเพลงอัน ปีกายเพื่อนเตยเพลงอันรักเล้าบึงพลานปีนี้มาบ้านน้องหอยพี่น้อง น้องคนเกษตรวิสัย ไอ้พระนมไพรบ่ไกลกันจักกะหน่อย งานแข่งเรือบ้านน้องหอย ให้อาอายแกะเมื่อคืนอีหลาน่าจะลองอยู่พี่น้องน่าจะลองอยู่ครับผมเพลงนี้ล่ะ นะครับผม เดี๋ยวน่าจะได้รับชมรับฟังกันนะครับผมบ้านน้องหอยฉบับบอดหน่อยพี่น้อง อันนี้บรรยากาศอาหารครับอีบอยแม่เฮามาปูสาดปูเสือครับผมถามหมอลำพี่น้อง แม่ๆเขามาปูสาปูเสือถามหมอลำพี่น้อง มานอนถานะครับผม เออมวนเหรอพี่น้องมวนไตเวนนะครับผม สวัสดีค่ะแชร์แล้วค่ะขอบพระคุณนะครับผมพี่น้องอย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วเด้อพี่น้องเด้อเข้ากลุ่มนะครับผมบัตรราคา157 บาทนะครับผมเข้ากลุ่มเลยนะครับผมรับชมได้2วัน 11 12 นะครับผม ใกล้ตลาดควายนะครับครับผม นี่แหละพี่น้องบรรยากาศหนางานครับผมคร่าวๆ วันนี้มีสุขาเคลื่อนที่บริการให้ด้วยนะครับผม1 2 3 4 5รถ2คันนะครับผมข้างล่างของพี่น้องรถสุขาเคลื่อนที่วันนี้10ห้องนะครับผมพร้อมบริการพี่น้องครับผมพร้อมอำนวยความสะดวกให้พี่น้องที่มารับชม รับฟังผลงานการแสดงโลกในคืนนี้พี่น้องครับผมห้องน้ำกันหลายๆพี่น้องออกมาเด้อครับผม อีเมลห้องกำลังยางเข้ามาพี่น้อง บัตร120 บาทนะครับผมคืนนี้มาเจอกันครับพี่น้องพี่จ๋า ลาไหมพี่จ๋าลานะครับผมพี่จ๋าลาเด้อพี่น้องเด้อดูอาการอีกนะครับผมวันนี้นะครับผม FC น้องเต้าหยองมาเยอะค่ะหาที่จอดรถอยู่ค่ะโอ้สวัสดีค่ะผม สวัสดี FC น้องเต้าหยองนะครับผมบ้านทั้งสาวัตถีเด้อครับผม ยินดีต้อนรับนะครับผมยินดีต้อนรับพี่น้องสู้หม่องสู่บอนนะครับผมทุกๆจังหวัดทุกๆอำเภอทุกๆหมู่บ้านนะครับผมที่หลั่งไหลมาในคืนนี้นะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ลานเพลินแห่งนี้นะครับผมลานเพลินแห่งความสุขเสียงวิหกนกพงศกรนะครับการแสดงเริ่มต้น3 ทุ่มตรงโดยบ้านพี่น้องครับผม จับใจใส่ซอยพี่น้องกับเขาหนางานแซ่บแซ่บพี่น้องของกินกระไรแห้งพี่น้องซื้อแล้วก็เขามาปูสัตว์นางปูสัตว์นางกินนะพี่น้องเด้อ อีเมียห้องกำลังลังเขามานะครับผมคืนนี้ คาดว่าน่าจะเต็มเดินนะครับผม นี่
เจียวสีขาวเจ้าเคยฝากอายยามแล
มันต้องเฮ้ออาย นี่นะครับผม